สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับมะดิวนะ วันนี้ผมมาอยู่ที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันนะที่อโศกนะ มาหาอะไรกิน จะบอกว่ากับข้าวที่นี่ราคาถูกมากเลยนะ ถูกกว่าทุกๆห้างเลยนะครับ นี่ผมสั่งมาแล้วสามอย่างเดี๋ยวให้ดูนะ นี่อันนี้อันแรกจะเป็นบะหมี่หยกนะ มีหมูกรอบ มีหมูแดง แล้วก็มี อ่า มีเป็ดนะ เป็ดย่าง อันนี้แค่สี่สิบบาทเองนะ อันนี้ต้มยำกุ้ง ไข่เจียว อันนี้ห้าสิบเก้าบาทนะ ปกติอันนี้เป็นเจ็ดแปดสิบเก้าสิบร้อยอ่ะ ดูกุ้ง <laughs> แต่อันนี้อันนี้ราคา อันนี้ราคาไม่ถูกไม่แพงสามสิบห้าบาทข้าวเหนียวมะม่วง แต่อย่างอื่นอ่ะคือราคาถูกมากเลย ปกติอ่าข้าวอ่าพวกอาหารในห้างอ่ะมันจะราคาแพงอยู่แล้ว แต่ที่นี่คือเป็นอะไรที่ถูกที่สุดเลยนะ ถูกมาก ก็คนก็เยอะมากเลยนะ คนก็มากินกันเพราะอันนี้มันอยู่อยู่ในเมืองด้วย อยู่อ่าที่แยกไออยู่ที่สถานี บี ที เอส อโศกเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกันกันอีก เพราะว่าเดี๋ยวกินอันนี้เสร็จเดี๋ยวจะไปซื้อ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกินอีกว่าจะกินไหวอีกไหมนะ <laughs> อุตส่าห์ขับมาจากบ้านสามสิบโล แล้วก็เดี๋ยวพอกินที่นี่เสร็จ ว่าจะเดี๋ยวขับรถไปเที่ยวถ่ายรูปแถวในแม่น้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวดูก่อนว่ากินอันนี้เสร็จกี่โมง ก็มาเล่ามามาเล่ามาแชร์ให้อ่าเพื่อนๆได้รู้ได้ฟัง เพราะว่าเผื่อบางคนยังไม่เคยกินอ่าของแบบของถูกนะในห้างอ่ะที่ที่กรุงเทพอ่ะนะ หรือว่าถ้าเกิดเราอยู่ที่อะไรอ่ะมันโคราชหรือว่าจังหวัดอื่นอ่ะเขาก็มีนะเทอร์มินอลอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่ามีทุกจังหวัดนั่นแหละเผื่อใครยังไม่รู้ว่าของอาหารมันถูกนะ ก็ได้กินในอ่าห้องแอร์ด้วย นั่งกินในห้องแอร์ราคาถูก <laughs> อันนี้จะเป็นข้าวหน้าเป็ดเอ่อหมูกรอบนะข้าวหมูกรอบแล้วอันนี้แค่แค่
หมูแดงหมูกรอบ หมูแดงหมูไก่
อันนี้แค่สามสิบห้าบาทดูถูกมาก แล้วก็อันนี้ลูกละเจ็ดบาทนะนี่ลูกละเจ็ดบาทอ่ะเดี๋ยวเรามา <coughs> ชิมอ่าบะหมี่เป็ดก่อนโอ้น่าอร่อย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 มากเลยบะหมี่หยกผมชอบกินมากเลยนะอันนี้บะหมี่หยกนะเส้นก่อนอืมอร่อยเผ็ดชิ้นใหญ่มากเลยอืมอร่อยอืมคุ้มมากเลยอืม แล้วก็อันนี้ ขนมจีบ อืม ขนมจีบก็อร่อย อันนี้เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบ อืม เขาหั่นชิ้นใหญ่มากเลย อร่อย แต่มันมีแต่ชาวต่างชาติเยอะที่นี่ เพราะมันอยู่ในเมืองด้วย ชาวต่างชาติเยอะ ทั้ง ฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียเรา โอ้ เยอะเยอะ เยอะมากเลย อู้ดู อืม อร่อย อืม มันหวานหวาน อืม เพิ่งรู้จากพี่เขาว่า อาหารที่นี่มันถูก เลยมากิน อืม อืม อร่อยมาก อืม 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 โคตรอร่อยเลย เดี๋ยวจะมากิน กินกุ้ง ปกติไม่เคยกินกุ้งเลย นี่ก็ให้มา โอ้ตัวใหญ่นะกุ้งอ่ะ ให้มาสองตัว แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกเห็ด โอ้ใช้ได้อยู่ อืม โอเคอยู่นะ ไม่เปรี้ยวเยอะ นี่ อันนี้ไข่เจียว กินกันครั้งแรก เป็นการกินกุ้งครั้งแรก ไม่ได้กินนานแล้ว หลายปีแล้ว อืม อร่อย ต้มยำไก่เจียว เป็นอะไรที่มันคู่กัน อืม อร่อยมาก อืม อืม ดูกุ้งกุ้งกุ้ง นี่ อืม ได้ครับครับ อร่อยอร่อยมากเลย อืม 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 จะกลับบ้านขับมาจากรามอินทรามากินข้าวที่นี่ <laughs> อืม เมนูนี้ขายดีมากเลยนะต้มยำข้าวไข่เจียว เหมือนเป็น signature เลย ของประเทศไทย อืม เดี๋ยวมากินของหวานกัน กินขนมจีบก่อน ขนมจีบไม่หมด อืม ขนมจีบเนื้อแน่นมากเลยนะ อืม อร่อยดี สุดยอดเลย ไม่ได้กินของหวานหลายวันแล้ว อย่างนี้ก่อน โอ้คำโตโต คำโตโต อืม ข้าวเหนียว มันกำลังดี อืม โอเค อร่อย อู้คำโตโต อืม หน่อย สุโคย อืม นั่งกินข้าวดูวิว และดูวิว ดู นี่วิวตึก มีตึก มีตึก วิวดี นั่งกินข้าวแล้วก็ได้ดูวิว อ่า ในกรุงเทพด้วย <laughs> คำโตๆ อืม โอเค นี่พกน้ำมาจากบ้านด้วย <laughs> โอเคกินเสร็จแล้ว กินเสร็จแล้วอิ่มแล้ว เดี๋ยว ขับรถออกไปเที่ยวกัน เดี๋ยวไปดูวิวบรรยากาศตอนเย็นๆ ในกรุงเทพ